เร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน มีเวลากี่นาทีวะ
สี่สิบวิ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา จะมีการแสดงโดย
เร็ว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 
ลีจอก
เวลาน้อยเวลาน้อย
ลีจอก
แต่ก่อนนั้น
เท่าไหร่แล้ว
ปีที่แล้วไม่มีโอ้ยแข่งโอ้ย
ปีที่แล้วไม่มีนนทรี
โอ้ โห
ทำไมอ่ะ ไม่อยากเล่นอ่ะ
ไม่อยากเล่นเหมือนกัน
ยี่สิบแล้วยี่สิบวิแล้วยี่สิบวิแล้ว
อะไรแล้ว
อยู่ปีสองแล้วก็อยากเล่นอ่ะ
ยี่สิบวิแล้ว
กี่ทีแล้วเนี่ย
สิบห้าวิได้เลยสิบห้าวิ ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญ
สิบ
พบกับ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ดวงดาวจากแดนดิน
สี่ สาม สองหนึ่งสุดหมดเวลากลับกลับกลับ
ยังไม่ได้เล่นอย่างห่าเลย
มาดักขึ้นมา มาดักรวม มาดักเซตอัพ สามสี่ น้องดาวไม่ใช่ที่ขอบน้องดาวไม่ใช่ที่ขอบ อบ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  อบอบ ไม่ใช่แบบนี้ มาแดงมาแดงเสร็จหรือยังจ๊ะ มาแดงจะแถว มาแดงเก็บมื
ไม่ได้พร้อม ไม่ได้พร้อม ลุงลีไลพร้อม ลุงลีไลสามสี่ ฉันคือ อินดิเนสโจน เป็นคนอินเดียหน้าตาเหมือนจอน ฉันท่องโลกมามากมายทั้งลงเรือทั้งเข้าป่า ลงเรือก็จะจับปลาเข้าป่าก็จะยิงนกมือขวาก็ถือไม้ส่วนมือซ้ายก็ถือตะขบ อบอบ เข้าป่าเข้าป่าไปเจอสาวใส่รองเท้า รองเท้าอะไรเนี่ยรองเท้าฟองน้ำรองเท้าฟองน้ำรองเท้าฟองน้ำชัดดี งานเป็นปีสู้งานเป็นปีไม่ยัน มีสีมากมายที่ดวงใจต้องการไม่ยิ้มและทนทันรองเท้าฟองน้ำกาดาวเทียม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  ตั้ง ไม่ได้พร้อม ไม่ได้พร้อม พร้อม ไม่ได้พร้อม บัววีพร้อม บัววีสามสี่
ไม่ปอนตีลังกาเหรอไม่ได้ดู
ไม่ได้พร้อม กลับมานิดพร้อม สามสี่ กรีดอะไรกันกรีดอะไรกัน เห็นมันเต้นท่ามันยุงมันยุงนี่ยุงบ้านมึงมีหรือเดิน เอ้าเพื่อนกูนี่ไม่ใช่พ่อกูนี่
โอ้ยอีดำ
โอ้ยนับพ่อมึงสิ ตั้งแถวใหม่เลยตั้งแถว มาแดงพร้อม มาแดงโซโล่
อยากให้ฉันนั้นเป็นอย่างดวงดาว
อย่า
สีแพรวพราวและหนอกระทิงคือ ถ้าฉันไปงานนี้คงไม่ กระเทยถึกอย่างฉันขอสู้ตาย
แบต
แบตเตอรี่ไถมาดังใจเสีย หัวแรกเธอร้อนจนทนไม่ไหว
สุด
ท้ายนี้ขอแค่กำลังใจ ขอฝากไว้และน้อยแห่งวิศวะ
เอ็ดเอ็นเตรียมสเต็ป กนาววิศวกรรมศาสตร์
ศาสตร์
ขอเสียงปรบมือ